วิถีชีวิตการทำมาหากินของผู้สาวเขตชนบท
นายตัวเป็นไงหนึ่งนาย
เอามามามันแกง
ป๊าด มาตัวใหญ่แท้
มันแกงใส่
กะปูหนีบเพิ่นครับ ฮ้องกากเลยเมื่อกี้นี่
เยอะมากเลยกะปูก็เนี่ย
เอาตัวนี้ซะ
เบิ่งครับ น้อง เอ้า มันยังอะนะ
ยังเลย
แบบถอดได้แบบไอรอนแมนเลยบ่เฮ้ย เสียมโตนะ เบิ่งครับ ผลกองเชียร์เพิ่นเนี่ยนะ คนสวยครับ น้องเตยสาวลาว อันนี้คนหนึ่งครับ ตอนแรกเราว่าเราสิบ่ขุดว่าซั่น แต่ว่าเบิ่งไปเบิ่งมาอดบ่ได้ว่าซั่น ขอขุดนำแหน่เด้อว่าซั่น
เสียมกับพี่น้องเอ้ย
เบิ่งแน่พุ่นนะ เสียมก็ได้ว่าซั่น เสียมก็ซ้ำได้เฮียว่าซั่น
สรุปลูกมันสิเอาเบื้องไหน
เพลงหยัง
เพลงหยัง
สบายดีผู้สาว
สบายดี
เฮาสิพากันไปไสมื้อนี้
ไปขุดกะปู
ไปขุดกะปูเนาะ
โดย
ก็คือตอนแรกนะเฮาคิดว่าเพิ่นไปเลี้ยงงัว แต่บ่ได้ไปเนาะ เพราะว่า
ไป
เขาแล้วแล้ว
แล้งแล้วก็เริ่มปล่อยแล้วบัดนี้
แล้งแล้วก็เริ่มปล่อยแล้ว
แม่น
เบิ่งครับ เพิ่นใส่ชุดบัดนี้ งามๆ เด้อ เพิ่นใส่ผ้าถุงได้บัดนี้ เพิ่นสิพากันลุย
ทุ่งนา
ทุ่งนาครับ สิพากันไปขุดกะปูว่าซั่น
ตัดต่อลุง
ครับ นอนถ่าอยู่พุ่น นอนถ่าสิไปลงทุ่งนาครับ พักผ่อนซะก่อนว่าซั่น
นอนแฮงพี่น้อง
อันนี้กำลังสางเสื่อ สางเสื่อสางผ้าอยู่ สิพากันลงทุ่งคือกัน กินข้าวกับหยังมื้อนี้
ยังบ่ได้กิน
เอา ยังบ่ทันกินซ้ำ ป๊าด สมพ่อซุมโตพากันหุ่นดีเนาะ ข้าวน้ำบ่พากันกินจักดี หุ่นดีกันทั้งนั้นเลย ข้าวน้ำบ่หิว
ออกไปนาเมื่อกี้นี่ข้าวแกงหน่อไม้ค่ะ บ่ได้กิน
โอ้ ออกไปนานั่น พ่อกับแม่แกงหน่อไม้ถ่า บ่กิน บ่อยากว่าซั่น ครับ เพิ่นสิพากันลงทุ่งนา หาปูหาปลา เฮ้ย แม่นวะ สามสาวครับ น้องเตยคนสวยครับ น้องเตยสาวลาวเนาะ ชื่อช่องเนาะ
แม่น
แล้วก็นะครับ น้องหล้าสาวลาว
คนดัง
คนดังครับ คนดังไฟเมื่อกี้นี่ อันนี้คนหนึ่งครับนี่ น้องพัชราสาวลาวครับ
คนหนึ่งเขา
คนหนึ่งเขา เฮาน่ะคนนั่งเบิ่ง สิพากันลุยทุ่งนาครับ เพราะว่าตอนนี้น่ะ อากาศมันเริ่มเย็นแล้วน้องว่า ไปขุดปูได้เลยสบายว่าซั่น
แต่เก่ามีหมอหอยด้วย
แม่นบ่ มีหมอหอยนำ ครัว หอยครัวนี่บ่
แต่เก่าคณะสิมีได้ บางทีหมูมันลึกแล้วบ่
เป็นส่วนเฮาไปขุดกะปูได้นี่ เบิ่งครับ เสียมเพิ่นน่ะ สิขุดหยังได้อยู่บ่เสียมน่ะ เสียมมาใหญ่แท้ ขุดกะปู ขุดกะปูว่าซั่น
พอดีหา
ผู้ดีฮัก ผู้ดีหากิน บรรยากาศยามแลงๆครับทุกคนครับเฮากับสิพากันมาขุดกระปูครับนำทีมด้วยน้องพัชรา
สบายดีพี่น้อง
สาวลาวและกะ
พาพี่น้องไปขุดกระปูเด้อ
ขุดกระปูหน้าเนาะ
แม่น หัวได้บ่
บ่ฮู้ได้บ่ครับเฮาต้องทายทางนี้ครับเพิ่นจัง คนงามต้องทายมุมนี้ครับ บรรยากาศคักเนาะ
ขาดอยู่
ลงมาอันตีนบ้านก็เป็นไฮหน้าเลยเนาะไฮเนาะหัวหน้าเนาะโอ้สุดยอดครับ เดินทางครับเดินทางพุ่นครับสองคนเพิ่นกำลัง บอกกับตัวเองอยู่ครับสองคนพุ่นคุยตัวคนคุยคนเดียว มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดภารกิจหยังกัน
ขุดกระปู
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 แมน
ปูนา
ได้บ่เฮ้ยยังบ่ฮู้นะพี่น้อง
<laughs>
ปูขาย
ใส่ละเสียง
ได้บ่ได้บ่จักว่าซั่นแต่ต้องลองเบิ่งก่อนเนาะน้องเนาะ
แมน
บ่ลองบ่ฮู้เตรียมขุด
บ่ลองบ่ฮู้
ไม่ลองไม่รู้นะ
กระปู
เบิ่งเสียมพูดกระปูเพิ่นน่ะ น้องมาฮักพอดีว่าซั่นเสียมแต่ละคนนะครับอันนี้เรามาเป็นกำลังใจครับอันนี้
คืออันนี้พี่น้อง
ถืออัน แนวใส่ว่าซั่นจักสิได้บ่ได้
ขุดด้วยกันขุดด้วยกัน
หาฮู้กับปูบ่ทันเห็นอยู่ทางนี้ก็ได้
พัก
ไปเบิ่งกันครับพี่น้องจักสิได้บ่ได้ไปเบิ่งวิถีชีวิตของน้องๆเนาะประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวสองคนเจ้านะเพิ่นให้มาขุดกับปูได้บ่แม่นมาหาหน่อไม้
หัวหอยพี่น้องนี่แม่นี่
โอ้ขัวหอยเสย
เบิ่งสิลอง
เบิ่งครับเพิ่นนะแต่ละคนนะ
เอ้า
บ่ได้ธรรมดา
เอ้าเอ้าชับตายบ่
ซับตายแหละ ซับหอยตอนแรกสิพากันมาขุดกับปู มาขัวหอยอยู่ในอัน เขาเอิ้นหยังเกาะอันนี้ก่อหยังอันนี้ กอหน่อไม้บง ใครแน่แต่หน่อไม้บงเนาะ
หน่อไม้กะสะ
ถ้าหน่อไม้มีน้ำแล้วซุมเพิ่นสิอุกเด้นี่
หน่อไม้น้ำได้
อันนี้หน่อไม้น้ำบ่ โอ้หน่อไม้น้ำอีหลี
หน่อไม้กะสะ
ผ่านขัวหอยครับ เห็นหอยก็จัดหอยว่าซั่นเที่ยวนี่
เห็นยังก็เอาเบิด
เห็นหยังเอาเบิดว่าซั่นเตยปะ ทั้งนั้นนั่นสางอย่างเดียวว่าซั่น หมุนป้าหมุนดอนเข้าไปแล้วพุ่น
ได้บ่แม่น มันตายเลย แต่เก่านี่แล้วงมหลายๆค่ะ
แถวนี้เนี่ยเป็นหม่องงมกินของซุมเจ้ามันบ่
แต่เก่าช่วงยามนามางมหอยในนี้
งมอยู่นี่มันบ่
แถวไกลกลางนา หูกบหูกบพี่น้อง
หูกบว่าซั่นเอาได้กบบ่บัดนี้เอาสองกบแล้ว มาลุ่นกระดอกกระเดียแท้อันนี้นะ <laughs> มาลุ่นแท้ ลุ่นมาลุ่นจังได้ทางนั้นคุดน้ำใดก็มีแต่ว่ากบคุดน้ำใดก็มีแต่ว่ากบ
รุ่นกบน้ำเขา กบ10 ตีน
กบ10ตีนว่าซั่นหมายถึงกับปู ซุ่มเอ้าได้แล้วโซ่วงอยู่จักหน่อย
กระปูแม่
ปูตัวแม่ปูตัวแม่มันสิเป็นจังไสมาเบิ่งดูหั่นเจ้าสาธยายมันดูเป็นจังไดตัวแม่เป็นจังได ตัว
ตัวแม่
โอ้มันเป็นจังได
อย่าเผากันแป๊บเลย ไอ้ อันนี้มันบ่คือกัน
โอ้ฝาปิดท้องมันบ่คือกันครับ
และกะตัวแม่แข่งสีสั่นกว่าตัวผู้
โอ้ฝาปิดมันบ่ซ้ำกันเนาะน้องเนาะ
แม่น
<laughs> มันสิเป็นถ้าฝาปิดใหญ่เนี่ยเป็นตัวแม่ ถ้าฝาปิดน้อยเนี่ยเป็นตัวผู้ โอ้ มาขุดกับปูครับถาเบาหน้าครับเบาหน้าบ่ทันได้มาอยู่ ปูนครับปูนกองนุ้นได้ทางหน้านั่นกองหาเสบียง
ห้อยหนาว
บรรยากาศแบบบ้านๆอันนี้ครับทุกคนน้องๆพากันหากินนี่ เฮาลงมาแรกๆนี่ก็บ่ทันได้ไปใส่เลยได้ก็คืออยู่ในแถวนี้เลย
คำ
ห้อยหนาวบ่
มันไม่ห่มมันคุดได้ซ้ำเนาะ
ห้อยแท้แหละ
โอ้แมนแมนแมน
บ่ได้หนาว
น้องน้องมาถ้าแม่นบ่มีโฮมนี่ขุดบ่ได้เพราะว่ามันยังแดดอยู่แม่นบ่
แม่น
เหมือนครับแต่ละคนครับ กองนุนหนึ่งครับถืออัน ก็เอิ้นนั่นก็ถือแนวใส่ อีกสองสหายนี่คือ ลงมือครับลงมือจัดการ
อุ้ยบาดมือเลยพี่น้อง
เป็นยังบาดมือ โอ้โอ้ห้อยบาดมือเพิ่น
โอ้ย
เบิ่งครับหากินใน ตีนบ้านก็ได้เนาะ
ทันแล้วพี่น้องทันแล้ว
แถวนี้ มึงแน่นี่ท่านแล้วว่าซั่นเพิ่นห้องว่าท่านแล้วว่าซั่น
ขนาดเชียมขี้ไล่ได้นี่ยังทัน
โอ้ถ้าจังแล้ว มันดุดไปเร็วกว่านี้บ่ได้ได้อนี่มันบ่ เพิ่นมักใส่คำว่าท่านแล้วมาที่ว่าได้แล้วมันบ่
แม่
โดน
ถึงแล้วโอ้ ครับ
ท่านละคือกัน
ท่านแล้วคือกันมันบ่ มึงแน่นะ
ตัวผู้อันนี้ค่ะ
ปาด เอาคือจักบ่ทันได้เบิ่งฟ้าทองมันอยู่
มันอันนั้นตัวนี้มัน
โอ
เบิ่งตีนมันก็ได้
กล้ามมันใหญ่
้
กล้ามมันก็ใหญ่
เบิ่งกล้ามมันใหญ่
เบิ่งตีนมันก็ได้
กล้ามพันนี้ก็ใหญ่ด้วยจ้ะ
โอ้ตีนมันก็ได้เนาะ โอ้ครับความชำนาญของน้องๆหาอยากหากินกับประมาณนี้เพิ่นสิจักว่าถ้ากล้ามใหญ่เนี่ยเป็นตัวผู้ถ้ากล้ามน้อยเนี่ยเป็นตัวแม่อันนี้ตัวหยัง
แม่แซ่บตัวแม่
โอ้อันนี้เป็นตัวแม่ครับเพราะว่า
ตัวแม่สีแซ่บกว่าตัวผู้หลาย
มันมั่นกลัวบ่คือจังใด
แม่น
มันมั่นกลัวน้องว่า
ก็บ่เห็นกบเนาะ
เบิ่งครับวิถีชีวิตการทำมาหากินของผู้สาวเขตชนบท
นายตัวเป็นไงหนึ่งนาย
เอามามันแกงใส่
ป๊าด มาตัวใหญ่ครับ
มันแกงใส่เล็กพี่น้อง
กระปุ่นหนีบเพิ่นครับห้องกากเลยเมื่อกี้นี่
เยอะมากเลยกระปูก็เนี่ย
เอาตัวนี้ซะ
เบิ่งครับ น้องเอ้ามันยังอะนะ
ยังเลย
เจียมรถ
แบบ ถอดได้แบบไอรอนแมนเลยบ่เคยเสียมตัวนะ เบิ่งครับผลกองเชียร์เพิ่นเนี่ยนะ คนสวยครับน้องเตยสาวลาว อันนี้คนหนึ่งครับตอนแรกเราสิบ่ขุดว่าซั่นแต่ว่าเบิ่งไปเบิ่งมาอดบ่ได้ว่าซั่นขอขุดนำเด้อว่าซั่น
เชียมกับพี่น้องเอ้ย
เบิ่งแน่พุ่นน่ะเสียมก็ได้ว่าซั่นเสียมก็ซ้ำได้เฮียว่าซั่น เอ้าอันนี้เราว่าออกได้แต่บ่ออกน้องสิซับขาได้ว่าซั่น เป็นครับนี่ แถวนี้หูมันเลิกบ่
เลิกอยู่
หูกับปูก็เลิกเนาะแถวนี้เนาะ
หูมัน
หูมันว่าซั่น เป็นครับ อันแก๊กๆนี่ก็แม่นแก๊กๆนี่ซ้ายหมายถึงว่ามันถือโตมันบ่
ถือมาขีน
โอ้แต่มันก็ <laughs> เฮานึกว่าถือกระปูถือมากี่หินว่าซั่นน้องว่าโอ้ย
เดนี่
เบิ่งครับ เบิ่งโอ้เพิ่นมีสูตรของเพิ่นอีกได้เพิ่นเสียบลงไปในหูกระปูเพิ่นก็หมุนอีก
มุนเพื่อบ่ให้เชียมรุด
อ๋อหมุนเพื่อบ่ให้เสียมหลุดบ่ เฮานึกว่าหมุนเพื่อให้มันหมุนตัวปูเนาะ
รุดคือเก่า
หลุดคือเก่าพวกเนี้ยนั่นน่ะ หลุดคือเก่าว่าซั่น เป็นจังไดได้อยู่บ่ ปาดมาฮู้เลิกแต่หัวหน้าเกือบสุดแขน โอ้ตัวใหญ่ได้ครับทุกคนน่ะบ่ได้ธรรมดาเด้
บ่ธรรมดาเลยนะเนี่ย
บ่ธรรมดา เพิ่นขุดแล้วเพิ่นก็ดึกกระปูถิ่มเพิ่นก็ไปอาดลาดแล้วครับบัดนี้
ก้อนแก๊บกับ
สิมีมือเก็บมาเก็บน้ำลังนี่ครับมือเก็บเพิ่น ของแท้ปาดมันนะมีแต่โอ้แป๊บเดียวได้3โต4โตแหละ โอ
หมักกี่ห้อยห้น่อยนึง
หมักขี้ห้อยเดี๋ยวนี้เพิ่นสิเอิ้นหมักขี้ห้อยเพิ่นบ่เอิ้นหมักห้อยบ่ เอิ้นหมักขี้ห้อยบ่
แม่
มาสิขุดนี่นี่
โอ้โอ้พูดทูนี่อีกก็สั่นมากเพิ่นว่า มันเห็นแหละครับพวกเนี้ยนะ คือแถวนี้นะ การหากินหาอยากแบบบ้านๆก็สิประมาณนี้แหละทุกคนเพราะว่า บางเทื่อน้องก็บ่ได้ออกไปหากินไกลแม่นบ่
แม่น
ก็สิมาขุดอยู่นี่นี่ เบิ่งครับ
จักรุดอีกเลย
สิรุดอีกแล้วเสียมมันสิรุด
หอยน้องเตยเตะแตกเลย
โว้เตะหอยแตกอีก ปาดตัวมาแน่นอนแท้ ตัวเตะเอาเลยวะ หอยน่ะเขางุ่มเอาเขาคั่วเอาทั้งเหนียวตีนเตะเอาเลย แน่นอนอีหลี
คิดว่าห้อยตาย
คิดว่าหอยตายว่าซั่น โตโพ
ตัวเทิก
ได้อีกแล้วครับเบิ่งสุดยอดเลยทีมงานนี่บ่ธรรมดาครับหาอยากหากินนี่
ป้าล่ะล่ะล่ะป้ากบอันนี้ล่ะอยู่เนี่ย
เอาละบาดนี้ของแท้แล้ว
นี่เบิ่งผักแล้ว
เบิ่งคักแล้วมันบ่
ลงยัง
แม่นบ่เฮ้ยเฮาสิว่ากบสีตีนอีกได้นี่เฮาเบิ่งทรงแล้วนี่
คุดไหมอ้าวเสีย
บ่แม่นว่าซั่นเบิ่งทรงบ่แม่นแล้วว่าซั่นเปลี่ยนเสียใหม่เลยว่าซั่น
บ่แม่นมันแข็ง
มันแข็ง
ดู
นี่ครับนี่ ปาด โอ้มาเป็นตะเลิกเทะหัวหน้าเอ้ย
จะเร็วอยู่บ่
เนี่ยมึงแล้วเป็นตะอุกแทนโตแท้
บ่เลิกแล้ว
โอ้บ่ค่อยเลิกครับนี่ เฮาก็ต้องลบน้องจักหน่อยครับเพื่อจะน้องสิเคลียร์ขี้ดินเข้าตาเฮา โอ้ยมาติงดิงติงดิงลงแท้อันน่ะ
ทันแล้ว
ท่านแล้วฮอดแล้วท่านแล้วนี่คือฮอดแล้วครับท่านแล้วนี่คือได้แล้วอ่ะความหมายของเพิ่นคือได้แล้วท่านแล้วนี่
โอ้ยบ่แม่นกบซ้ำพี่น้องเอ้ย
โมเมนต์กบซ้ำแน่เกือบเด้ว่าซั่น เกือบลงว่าซั่น
กระปูตัวผู้โอ้ย
โอ้นี่ตัวผู้ครับกล้ามมันสีใหญ่ๆนะนี่ สุดยอดสุดยอด แป๊บเดียวครับได้โมเมนต์เกือบ10แล้วป่ะจ๊ะ แม่นบ่
หลายเติบโตเลยพี่น้อง
ไปแล้วไปแล้วว่าซั่นได้หลายตัวแล้วว่าซั่น มึงเนี่ยขุดแป๊บเดียวนะ ป๊าดลงมาแป๊บเดียวเบิ่ง แถวนี้ตั้งอุดมสมบูรณ์นี่เด้ทุกคนเลยเพราะว่าแนวกินแนวอยากนี่เบิ่งเฮาสิให้เบิ่งเพิ่นลงมาจากตีนบ้านเนาะอันนี้เขาเอิ้นทุ่งนาตีนบ้านเนาะ
แม่น
กะมีแนวกินแนวอยากแล้วครับ
ผักขี้สมก็มีลาย
ผักที่สมดังคมกะมีเอามาแกงใส่เขียดน้อยเขียดทรายเพิ่นว่าแซ่บว่าซั่น กะกินกับน้องๆแห้งแซ่บว่าซั่นเสียผักขี้สมนะอันนี้คือเอิ้นผักขี้สมมันบ่ ผักดังคมต่างหากมันบ่
นี่ผักดังคมสิเป็นได้นี่
เสีย โอ้มันอยู่นำกันบ่ อ๋อใบมันสีใหญ่กับใบน้อยแต่กะ
โดย
กินได้
นี่ค่ะ
กินได้
เขาเอิ้นหยังเกาะ แกงใส่เขียดได้ แกงใส่กบได้เนาะ
แซ่บ
ขี้สมเบิดชอก
แม่นบ่
เออ
แม่นตีเขาหนา
ผักดังคมเป็นอะไรซะ
ใบมอน
ใบมันม้อนอันแบบหนึ่งเนาะล่ะ
ไอเด้
<laughs> ทิมแล้วว่าซั่นล่ะ
เลยสิหาผักกระดังคม
ย่างอยู่นี่นะครับบ่แม่นย่างได้ครับย่างหาสัญญาณเน็ตได้บ่แม่นย่างหาฮู้กับปูได้อันย่างอยู่นี่นะ ย่างหาสัญญาณอินเทอร์เน็ตจักสิได้บ่ได้ว่าซั่นถือโทรศัพท์ย่างเลาะไปพุ่นน่ะ
บ่ได้ครับ
อันนั้นก็เลาะอยู่ทางพุ่น สองคนน่ะอันก้ม <laughs> ก้มงุ้มง่วยงุ้มง่วยอยู่นั่นบ่ได้แม่นหาฮู้กับปูได้ เบิ่งว่าเน็ตมีจักขีดว่าซั่นสิได้พ่อล่มกับผู้บ่าวได้ว่าซั่นโอ้ยเนาะ
พูดหาเน็ตวะ
ขุดหาเน็ต หาขุดกระปูครับทุกคนบรรยากาศแบบบ้านๆผู้สาวบ้านๆเนาะแล้วก็ บรรยากาศก็เริ่มเย็นแหน่จักหน่อยแล้วเพราะว่ามันประมาณเกือบ3 โมงกว่าแล้วมั้งตอนนี้
3 โมงครึ่ง
3 โมงครึ่งแล้วว่าซั่นน้องเตยว่า หากินหาอยากส่วนมากเพิ่นก็สิหาแถวนี้ลางเทื่อเพิ่นกะ ได้มาเฮ็ดคลิปงุ้มหอยบ่แถวนี้ ฮะ
ยังบ่ทันฮอดยามแลง
บ่ความหมายเวลาฝนตกฝนหยังมางุ้มหอยงุ้มหยังนี่มาเฮ็ดคลิปอยู่บ่ มองนี่ก็เป็นหมองเฮ็ดคลิปคือเจ้าคือกัน
เคยเฮ็ดเทื่อหนึ่ง
เคยเฮ็ดแต่หนึ่งเนาะ ผู้นั้นครับบ่ปากบ่ตีงอยู่ว่าซั่นเครียดว่าซั่นว่าสิเอากบจัก4-5ตัวบ่ได้ว่าซั่น อันนี้นะได้กระปูมานะบ่ได้เฮ็ดเพียงใดมานั่งอยู่ในนี่นะถ่ายรูปกับกระปูได้แสดงว่าสิเอาลง TikTok ได้นี่
แม่น
สิเอาลง TikTok แม่นบ่
โดย
เขาไปเบิ่ง TikTok ซื้อหยัง TikTok เจ้า
สื่อคือสื่อเฟซเลย
อ๋อคือซื้อเฟซเลยเขาไปเบิ่งใน YouTube เด้อทุกคนเด้อซื้อเฟซเพิ่นซื้อหยัง TikTok ก็ซื้อนั่นได้นี่ แล้วมาถ่ายกระปูอยู่นี่กระปูก็สร้างบ่หนีบเพิ่นเนาะ อันนั้นนั่นกำลังคิ้วขมวดอยู่ครับอันนั้น กำลังตอบแชทอย่างไงเลยว่าซั่น
โอ้ยม่วน
เบิ่งครับสองคนเพิ่นครับตะลุตนศาสตร์เพิ่นสิพากันถ่ายคลิปแต่ว่ามันได้สั่นโพดเนาะน้องเนาะมันได้บ่หลายนาทีก็เลยว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิพากเสียงเอาว่าซั่น สาวๆน่ะก็เลยมาตั้งกล้องไว้แล้วก็พากันย่างไปย่างมาแล้วก็สิพากเฮ็ดปากติ่งงอมๆแงบๆเพิ่นสิพากเอานั่นน่ะ อยู่ทางล่างนั่น <laughs> เล่นกระปูอยู่บัดนี้เอาแล้ว มีแต่ผมงามครับ
อ้วเอ้ยคุณลู
<laughs> คุณลูนางอั่วเนี่ยพอเราเปิดคุณลูนางอั่วให้ซุ่มเพิ่นฟังได้เดียวนี่
หมวนเด้
เพิ่น
ยังก็มีคุณลูนางอ้วแล้วก็มียังใครแน่
ใครตัวเราบ่เปิดเพลงแดนให้ซุ่มตัวฟัง
ละมาบานนี้ โอ้ย
อันนั้นน่ะเล่นกระปูอยู่ได้อันนั้นนะ บ่ได้เฮ็ดหยังไหนเล่นกระปูอยู่ได้อันนั้นนะ ขุดกระปูแล้วก็เล่นกระปูต่อ แน่นอนอีหลี
แอลเพิ่นกับแอลเฮาเฮ้ย
เบิ่งครับท่าเต้นบ่ธรรมดา
เคยดังคือสเล็กมัน
สรุปลูกมันสิเอาเบื้องไหน เพลงหยัง เพลงหยัง
การเต้น
เบิ่งครับ ผู้สาวยูทูบเบอร์ฟังลาวครับ
ว่าบ่ได้ย่านติดลิขสิทธิ์พี่น้อง
ยางเซียนสายเซียนกัวอยู่นะเซียนห้ามุมกล้อง ฟังเสียงแล้วก็คือสิติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวเบิ่งแล้ว รู้สึกว่าเลวัตตะคือว่าหยังเกาะกูรู้นังอัวนี่ดังสิเหลือเกิน ย่านเขากล่องสไว้สไว้พุ่นละแบบนี้ นี่คือบรรยากาศของบ้านน้องยามมื้อแลงๆครับบรรยากาศบ้านน้องลา บ้านน้องเต้ยและก็บ้านน้องพัชรา
แม่นจ้า
คือวิถีชีวิตแบบบ้านๆของเพิ่นก็คือเพิ่นพาไปขุดกระปอกกระปูนี่ก็คือเพิ่นเป็นวิถีชีวิตของเพิ่นแหละ เมื่อกี้นี่อัน คนละคนเด้อทุกคนเด้ออันที่ไปในไฮนานะบ่แม่นอันแก๊งนี่เด้ออันนั้น
แต่ละคนนะจ๊ะ
คนละคนอันนั้นอีกชุดหนึงนะอันนี้เขามาในบ้านน่ะก็คืออีกชุดใหม่ครับชุดที่อยู่ในไฮนาเพิ่นพากันเมื่อไปแล้ว อันนี้ชุดใหม่
อันนี้พาแฝด
พระแพทย์พระแพทย์กับเจ้า
ฟ้าแฝดฟ้าแฝด อันนี้แฝดแฝดอันที่อยู่ในไฮนาน่ะเมื่อละบ่โอ้อันนี้แฝด
เพิ่นจากนอนเพิ่นก็เลยมือเพิ่น
เป็นจากนอนอันนี้ครับแฝดครับแฝดเล่าอีกคนนึงแล้วสีใส่กางเกงขาสั้นดอก
แต่มันนี้เราใส่สินพี่น้อง
อันนี้เราใส่สินก็คือคนละคนกัน
แฝด แฝดคนนั้นนะรักลินติ๊กตอกเก่งๆ
เอามึงดูไปถามกันมึงดูโสดอยู่บ่เอาถือไปถามกันมึงดูเอาถามเลยเจ้าถามกันเลย
คอยจับกล่องอันนี้เป็นอยู่บ่ สบายดีจะสื่อน้องยัง
สบายดีน้องพัสลาพี่น้อง
โสดอยู่บ่
โสด100% 1000%พี่น้อง
ตอนนี้ครูรู้นางอั่วกำลังแสดงเด้อพี่น้องมันก็เลยเป็นเสียงแนวนี้ เจ้าต้องการผู้เบาอายุประจักปี
สามเอ้ยเยอะๆ40ลงมาพี่น้องบ่เอา40ขึ้นไปเอา 40ลงมา
10 โอ้ คือบ่เอาหัวเส้นดอดๆแบดเบิด
ฮะ แล้วเบิร์ดทำไมด้วยน้องได้การเลยเมื่อกี้นี่ได้การเลย แบตบ่ได้เบิร์ดมันดับซื่อๆโอ้ยเอาไหมทายไปเลยแบบมันดับกับสร้างมันสีทายได้
เอาใหม่จ้ะ
เอาไหมเอาไหม3 4 5 6 7 8 9 10
จะมาคุยจากปีก็
40ลงมาพี่น้อง
เจ้าคือว่าเอาหัวเส้นดอยๆ
บ่พี่น้องค่อยมัก
เจ้ายันไทยนาบ่ได้นะ
แม่นพ่อคอยหาคอยเอามาไถนาให้พ่อคอยพี่น้องพ่อเขาบ่มีลูกเคยไถนาพี่น้อง
ถ้าเราเองก็ไทยนาเก่งได้เราอยากได้ผัวกินข้าวเก่งๆ
คอยก็ไถเป็นพี่น้อง
อันนี้เด้
สบายดีน้องเตย
บ่ทันได้ถาม <laughs> ถามหยอกกันนะ เจ้าซื้อหยังเกาะหนนะถามใหม่น้องเต้ยเจ้าซื้อหยัง
ชื่อน้องเตย
เจ้ามาคือวาวสำได คือมืดแต่ว่า
50ลงมาเนาะ
คือบ่50ขึ้นไป
<laughs> ขอแค่เลี้ยงดูเฮาได้เนาะเฮาพอเฮากินหลาย
กินลายบ่
กินหลาย
มืดอะไร เออ กินลาย
กินหลายแต่ว่าตัวน้อย
ตัวน้อยจ่อยสูง
สเปคคนไหนดีนะ
สเปคใครอะ
เอาดูเตยจับถามเพิ่นขึ้นด้วยหั่น
โสดเด้อโสดเด้อ
<laughs> ถามเพิ่นขึ้นด้วยหั่นเตยถามเพิ่นขึ้นดู
มาสิถามนี่
เออถามเพิ่นดูบัดนี้เอาถามเพิ่นขึ้นดู
สบายดี
สบายดีพี่น้อง
สื่อหยังน้อ
สื่อน้อง
เอาขึ้นซะก่อน
น้องยังกะยา เอาหยอกเอาหยอกพี่น้องน้องสื่อน้องหล่าน้องหล่าสาวลาวอยู่ YouTube พี่น้อง
โสดบ่
คันคอยมีผู้บ่าวก็เห็นแล้วผู้บ่าวอยู่ใกล้ๆคอยนี่ทำแปลกๆแท้
อ๋อ แปลว่าโสดเนาะมักผู้เบารุ่นใดเนาะ
รุ่นพอ บ่แม่เนาะก็รุ่นใดก็ได้รุ่นใดก็เอาเบิดนับแต่15ขึ้นไปเอาเบิดเลย
อ๋อ
ไก่เห็นตีนเขานะมันสิคือตีอ่ะ
70-80ก็เอาเนาะรุ่นนี้
เอา เอาหัวส้นแงงๆหยอกหยอกหยอก ลิ้นกล้องเพิ่นพี่น้อง
มันดับ
ได้ นี่ดิมันดำกับได้เย็นนี่ดินะ
มีแต่ผู้สาวเนาะนี่ก็ อันนี้ก็ยูทูบเบอร์เนาะนี่
แย่งความงามแย่งอะไรก็งามคือเก่าแหวนอันนี้ลองไปแย่งเหมือนตัวเองเด้อพี่น้อง แย่งแล้วคนจะเห็นนาเดชน์นะคะ อยู่ที่ แหวนนะคะ
น้าของน้าเดชบ่เฮ้ย
หน้าของนาเดชน์
คนถือกล่องเราบอกบ่ได้เลยครับเด้อ
เดี๋ยวอะไร
แล้ว
น้องๆนะส่วนมากครับก็สิเป็นคนโสดทั้งเบิดนั่นแหละ โสดอันนี้นะเราต้องการผู้บ่าวแบบว่า
เลี้ยงดูได้
เลี้ยงดูได้ครับผมผู้บ่าวแบบเลี้ยงดูเราได้
เลี้ยงแบบงัวแบบควาย
เลี้ยงแบบได้ก็
แบบงัวแบบควาย
เออบอกไปบอกบาปเรา
เอาเสือกมาจูงอย่าง
เอาเสียก บอกไงว่าเอาเสียกมาจูงยางได้เลยว่าซั่นไปน้ำตลอดเลยว่าซั่น
แม่
อันนี้แล้วเราเอาเศร้าลงมาได้นี่แม่นบ่
40ลงมา
โอ้สิโอ้ย
บ่แม่พี่น้องเอา
40 ขึ้นไป
ได้เบิดถอแท้จริงใจพี่น้อง
โอ้ได้เบิดขอแต่จริงใจ
2 ปีก็ได้นะ
<laughs> อันนี้ได้เบิดขอจริงใจ อันนี้นะนับตั้งแต่15ปีขึ้นไปได้เบิดว่าซั่น
โดย
ข่อยถามซุมเจ้าเนี่ยเจ้าสิเอาผู้บ่าวมาเลี้ยงดูมาไถนาซอยพ่อแม่หรือว่าเจ้าสิเอา ผู้บ่าวมาเบิ่งพ่อแม่เจ้าไถนาข่อยถามซุมเจ้าเนี่ยเจ้าคือสิเอาอยู่หลายแท้
เอามาไทยนะซอยพ่อแม่เด้อคอยเด้อพี่น้อง
เมื่อกี้นี่ตอนคือจังหวะเอามาบับบับ
ซุ่มเจ้าก็ได้เนาะ
เอามาไทยหน้าซอยพ่อแม่พี่น้อง
เอามาบำบัด
หน้าตาแต่ละคนครับเพิ่นอิดเพิ่นเมื่อยเพิ่นพากันไป คุดกระปูมา
แม่นเพิ่นตากแดดมา
เอ้ยบ่แม่นโอ้ยบ่แม่นสามคนนั่น
อิดแต่เออ
สามคนน่ะเมื่อแล้ว
บ่แม่นเนาะ
สามคนน่ะเมื่อเบิดแล้วอันนี้แก่งใหม่
อิดแต่ผู้นี้แหละ อันนี้แก๊งนี่ฮะหน้าตาสดชื่นดี
รสสื่นดี
แล้วก็งาม
งามแล้วก็เพิ่นเรียบร้อยครับเบิ่งแต่ละคนเบิ่งพุ่นน่ะ ใส่ผ้าถุงแบบโบราณครับผ้าถุงแบบสมัย
ราชวงศ์
ราชวงศ์พุ่นแหละผ้า
สมัย 70 ปีแล้ว
ถุงแบบเจ้าหญิงอะนะอันนี้เพิ่นก็ทันสมัยขึ้นมาแน่กางเกงขาบานกับรุ่นซอรพงษ์พุ่นแหละครับกางเกงเพิ่นก็ได้อันนี้เราก็เซ็กซี่ขึ้นมานิดนึงครับเราใส่เกาะอก
กันหนาว <laughs> กับกันหนาว
กับกันหนาว จริงๆเรากะว่าหนาวกายไม่เท่าไหร่แต่หนาวใจนี่อย่างคักว่าซั่นพากันหนาวใจเบิดซุ่มนี่แก๊งนี่
แม่น
เพิ่นหาครูอยู่บ่ทันได้ครูเด้อ
ตุ่ม ตุ่มผ้าห่มค่ะ
พี่น้องใกล้ชอนอันปีใหม่แล้วพี่น้องใกล้ชอนเขาดาวมาเขาดาวกันเลยพี่น้อง
มาเข้าดาวนำกันเด้อ
มาเข้าดาวน้ำเพิ่นเด้อ
ขาดครูเขาดาวเด้อเบิดนี่
ให้ซื้อหยังมาเนี่ยมาเข้าดาวน่ะบ่ให้มาแต่โตแม่นบ่
บอ
ให้ซื้อหยังมาเนี่ย
ซัมเมอร์บีซองแก๊ส อะไรนั่น
สงสัย น้องนายโทรมาครับเดี๋ยวรับของน้องนายก่อน